ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา
สวัสดีค่ะ วันนี้ ยายสินก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแอ้แง่เนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน มื้อนี้ยายสินสิพามาเบิ่งงานบวชเนาะค่ะเนาะ งานบวชอยู่ บ้านข้างยายสินนี่แหละ กำลังเตรียมงานบวชเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือกล้วยกล้วยน้ำว้าบ้านเฮานี่แหละค่ะ เฮาต้องเตรียมกล้วยไว้แต่ห่อข้าวต้มเนาะค่ะเนาะ ก็สุกงอมแล้วค่ะนี่เลี้ยงขับเลย แต่เฮ็ดคอกไว้เนาะค่ะเนาะ งานบวชบ้านเฮา หลานชายอยู่บ้านข้างกันนี่แหละกัน เพิ่นสิบวชเฮาก็เตรียมบุญเนาะค่ะเนาะ ทางนี้ก็สิแม่นกล้วย เอาไว้ถ้าห่อข้าวต้ม ถ้าแจกพี่แจกน้องเฮากินเนาะค่ะเนาะ งานบวช สุกเต็มที่เลยก็งามหลายมีแต่ดีงามๆกล้วยเฮาก็ร่วมกันให้กันเนาะค่ะเนาะบ่ได้ซื้อบ่ได้หาอิหยัง เฮาอยากได้บุญนำกันเฮาก็ เพิ่นก็ให้ผู้ละเฮียนละเคียสองเคียสามเคียเนาะค่ะเนาะ เอาไว้มาเอาบุญนำกันห่อข้าวต้ม มื้ออื่นก็สิเป็นมื้อห่อข้าวต้มเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิเตรียมงานบวช ห่อข้าวต้มพาบักพร้าวแล้วมื้อนี้มื้อวานมันไปเอาตองเนาะค่ะเนาะมื้อวานไปเอาตอง ประเพณีบ้านเฮา ชายไทยอายุครบยี่สิบกว่าปีก็คือบวช ให้พ่อให้แม่เนาะค่ะเนาะ ของสุกคาเคีย ของบ่ได้บ่มเนาะค่ะเนาะไปตั้งไว้ก็ มาทางนี้เป็นเคียเนาะค่ะเนาะบ่ได้บ่มบ่ได้บ่มยากเลย เป็นเคีย ก็ตั้งไว้ตั้งไว้เนาะค่ะเนาะ ของมาใหม่ ยังล่างมาเรื่อยๆได้อค่ะกล้วยเพราะเพิ่นอยากได้บุญนำเฮาเนาะค่ะเนาะเพิ่นได้อยากได้บุญนำเฮา เพิ่นอยากได้บุญเพิ่นก็เอามาให้คนละเคี้ยสองเคี้ยสามเคี้ย หมู่บ้านละ เบิดหมู่บ้านเฮาเนาะผู้ใดเพิ่นมีเพิ่นก็เอามาเอามาเอามา รวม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 กันเนาะค่ะเนาะ ร่วมกันเอาบุญใหญ่บุญบวชผู้ใดมีลูกชายก็ต้องได้บวชเนาะแต่ยายสินบ่มีลูกชาย ยายสินก็อาศัย ไอ้ชายผ้าเหลืองหลานชายอยู่เลาะข้างบ้านนี่แหละค่ะ ให้กล้วยแน่ซื้อกองบุญนำแน่ ตาม ตามศรัทธาบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ากล้วยนี่หลายคักเนาะอยู่บ้านยายสินนี่ เกษตรอ้อยเนาะเองแงะก็ได้มาเอามาให้เพิ่นคือกัน เฮาก็ร่วมกันหลายๆคน ก็เลยได้กล้วยอย่างหลายขนาด จนว่าพ่อพ่อก่อนพุ่นล่ะค่ะได้บอกไว้เนาะบ้านเฮาเนาะ ศรัทธา บ่ได้ซื้อบ่ได้หากันเลยค่ะอยู่ทางบ้านเฮานี่ กันให้กัน แบบพี่แบบน้องนะคะเนาะ หลายค่ะ ยายสินก็สะอ่อนมันสุกงามแห้งหลาย สุกคักสุกแน่หลายก็ได้ยายสินก็สะอ่อนแห้ง เคี่ยอันที่เป็นเคี่ยเนี่ยคือสิเอาไปห้อยมือ มือบวชเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันมันมันบ่มบ่ทันน่ะมัน มันหลายหลาย มันหลายคักอีหลี สะอ่อนหลาย เดี๋ยวยายสินสิพายางไปเบิ่งทั้ง พาบักพร้าวเนาะค่ะเนาะ ยายสินสิพายางมาเบิ่งทั้งพาบักพร้าวเนาะค่ะเนาะพาบักพร้าว โอ้ย เป็นจังได๋ใกล้ฮอดมื้อบุญแล้วไปนอนนะหนู นะหนู ใกล้ฮอดใกล้ฮอดไอ้บุญแล้วบ่
ไกลแล้ว
มื้อนี้เฮาเตรียมเตรียมกล้วยเตรียมบักพร้าวแล้วแม่นบ่
เอาเลยเอาเลย
โอ้ อ่อนซ้อนเด้เนาะ เบิ่งดูพี่น้องบ้านเฮาไหม อันนี้ก็คืออุปกรณ์ผ่าบักพร้าวเนาะค่ะเนาะ อุปกรณ์ทุ่นแรงเนาะ แอ๊ตเสรีเพิ่นก็ซื้อมาให้ เป็นจังได๋ล่ะผ้าดีก็มีดบ่
เบิ่งหมดใจ
ผ้าดีก็มีดอยู่เด้เนาะ
มดดำด้วยน่ะ
โอ้ นานูได้จักหน่วยแล้วเนาะนานูนี่เนาะ
โอ้หลายหน่วยแล้วเด้
หลายหน่วยแล้วเนาะ
อันนี้สิพาเอาน้ำกินวะ
อุปกรณ์ จ้าใส่บุญบวชเนาะค่ะเนาะบุญบวช
กินน้ำข้าววะ
หลานซ่าอยู่อยู่บ้านข้างๆกันนี่แหละ เบิ่งดูค่ะพี่น้องมึงบ้านเฮาเป็นจังซี่ล่ะหุ่มหอมกันเฮ็ดซอยกัน อุปกรณ์อุปกรณ์นี่ก็ทุนแรงได้หลายก็มีดอยู่ในแม่นบ่นานุ
ว้ายเบิดเมี่ยงดี
เอาหน่วยนั่นบ่แม่นสิได้กินอ่อนบ่เนาะน้ำนานุ่น
อันนี้สิพากินน้ำพากินน้ำ
กินน้ำกินนวลน้ำเนาะ
กินน้ำเอาไปผู้เฒ่าสิพาน้ำไปผู้เฒ่า
โอ้ให้ผู้เฒ่าติบ่ให้คนคนพาบ่ให้คนพาเลยเบ้
ว้า พาให้ผู้เฒ่าว่ะ
ให้คนพาเลย ผู้พาก็ต้องกินก่อนล่ะเนาะ
เฒ่าแท้ๆเด้
พุ่นถ้าพุ่นแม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 ่นนาใดครับมันพ่อโสมเล่า
กินน้ำมะพร้าว
หน้าใดขูดขูดฝุ่นติ โอ้ยซอยกันดีอีหลีบ้านเฮา
ทั้งขูดทั้งเป็นผู้แพง
ทั้งขูดต้องเป็นผู้แพงพอนะแพงน้ำบักพร้าวด้วยเนาะ
มะพร้าวว่าได้แพงน้ำขึ้นดอก
เออ แพงน้ำบักพร้าว
เป็นก้อนแหบปากน้อยเล็กน้อย
โอ้อ่อนซ่อน
เวลาอาทิตย์นี้เขาก็ต้องไปเฮ็ดหยัง
อาทิตย์นี้ว่าไปเห็นหยังนะนูว่าอ้อยก็ว่าไปตัด
งานแล้วก่อน
อยู่เฮียนนี่เขาบูด
มื้อนี้งานบวช
แล้วงาน
งานบวชเขาต้องโอ้สวดสิมีเนาะ
พุ่นละ
สวดสิมีคุมเฮาเนี่ย
วัน
นี่นี่นี่ก็นาคนี่นาคเอ้ยนี่
แปดพุ่นละจังสิไปได้ไปไสมาไส
นี่นาคนี่ล้อบ่นาคนี่ นี่หลานชายผู้สิบวชเนาะค่ะเนาะนี่เนาะ
โอ้ยหนักรอแล้ว
นาคล้อ
ยอด
นาคล้อ เป็นจังซี่เด้อค่ะนี่นี่แอดเสรีเพิ่นก็ซื้อมาให้เนาะค่ะเนาะอุปกรณ์การผ่าบักพร้าวมันสิทุนแรงไปหลายเติบอยู่
กับหูไว้
มีแต่ฝีมือเด้อฝีมือทั้งนั้นผ่าบักพร้าวนี่เนาะ ฝีมือผ่าบักพร้าวเนาะค่ะเนาะ ไอ้ทีละหลายคัก หลาย หลายคักเลยค่ะเนี่ยของโจโก้เลยบักพร้าว เอามื้อนี้เกษตรเอาเนาะเอ๊ะเงี้ย กสิมาพบซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาไว้เอาไว้มือห่อก็ต้มเดี๋ยวยายสินสิพามาเบิ่งไหม มื้อนี้เบิ่งพาบักพร้าวกับกล้วยสุกก่อนเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมัก มื้อรุ่นยังไปเบิ่งมโหรีเนาะค่ะเนาะเบิ่งหมอลำก่อนพร้อม <laughs> เอาไว้ คลิปหน้ายายสินสิพามาห้องเบิ่งฮอเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เบิ่งพาซะก่อน ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดเสรีนำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ